อี พี ที่แล้วเราเดินฝ่าฝนร่วม สาม ชั่วโมง ระยะทางเกือบ สิบ กิโลเมตร จาก Kamikochi จนมาถึงโทคุซาวะเพื่อจะขึ้นไปที่ยอดเขา Chogatake ที่เป็นปลายทางของเรา เราจะไม่ทำ intro ย้อนความอะไรกันมากนะ เอาเป็นว่าเราอยากให้ทุกคนนะได้ดู อี พี Kamikochi กันก่อน ค่อยเริ่มดู อี พี นี้ ส่วนใครดูมาแล้วอ่ะ มา เริ่มเลย
Good morning. ของจริงเริ่มต้นขึ้นแล้วนะอ้วน ไปนำไป
อุ้ย โห ขึ้นเลยนะ
ก็อย่างที่นันพูดแหละ route เนี้ยเปิดฉากมาก็เดือดเลย ไต่ระดับดันเกณฑ์ขึ้นกันแบบไม่ปราณี แต่ก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนเลยนะ ถึงทริปเนี้ยเราจะทำห้าวเดินฝ่าฝนไม่สนฟ้าดิน แต่เราก็ไม่ได้เดินไปชุ่ยๆนะ เราอ่ะดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้ามา แล้วก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีทั้งร่างกาย อุปกรณ์ แล้วก็ที่พักบนเขา ตอนจอง Mountain Hut อ่ะเขาจะมีแบบฟอร์มมาให้เรากรอก plan การเดินทาง มันจะมีคำถามสำคัญสำคัญสามข้อนะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามเราว่าวันก่อนเดินขึ้นยอดอ่ะต้นทางเราเดินมาจากไหน ข้อสองเขาถามว่าคืนก่อนเดินอ่ะเรานอนที่ไหน ข้อสามอ่ะปลายทางหลังจากเราออกจากที่พักเขาอ่ะเราจะเดินไปไหน พอเขารู้ว่าเราจะพิชิตยอดเขา Chogatake ภายในวันเดียวอ่ะก็มีอีเมลแจ้งเตือนสภาพอากาศล่วงหน้าส่งมาถึงเราหนึ่งอาทิตย์ก่อนเดินทางเลยนะ ย่อหน้าแรกเขาบอกว่ายังมีหิมะจำนวนมากอยู่บนเขาให้เราเตรียมหนามติดรองเท้าแล้วก็อุปกรณ์กันหนาวมาด้วย
อยากเจอหิมะว่ะ
ต่อมาเขาถามเราว่าเราเป็นพวกเดินเร็วหรือเปล่า เพราะมันยากมากที่จะเดินจาก Kamikochi ไปถึงยอดเขา Chogatake ภายในสี่โมงเย็นเพื่อเช็คอิน เพราะปกติแล้วว่าต้องใช้เวลาเดินกันถึงสิบชั่วโมง แล้วเขาก็แนะนำให้เรานอนที่โทคุซาวะก่อนหนึ่งคืน แล้วค่อยขึ้นเขามาตอนเช้าจะปลอดภัยกว่า และย่อหน้าสุดท้ายก็บอกถึงสภาพอากาศที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นี่แหละ พูดง่ายๆอ่ะคือเขาอยากให้เราเปลี่ยนแผนที่จะเดินพิชิตยอดเขา Chogatake ภายในวันเดียวนะถ้าทุกคนเห็นอีเมลนี้แล้วอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นแค่อีเมลแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัยอ่ะก็ดีแล้ว ถือว่าเป็นคนปกตินะ แต่สำหรับคนบ้าอย่างเราอ่ะเราดันมองเป็นอีเมลท้าทายเราโดยตรงเลยอ่ะ เสียงในหัวเราตอนนี้มันเหมือนกับโดนหยามว่า plan เนี้ยมันยากเกินไปเดินไม่ไหวหรอกให้เปลี่ยนแผนซะ ซึ่งมันก็กลายเป็นหนึ่งเหตุผลหลักเลยนะที่ทำให้เราตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะยังไงเราก็ต้องพาตัวเองไปให้ถึงให้ได้ Away from home อ่ะฆ่าได้หยามไม่ได้เว้ยเพราะงั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบน
ยังไม่ห้าร้อยเมตรแรกเลยค่ะ <laughs> ช่วยด้วย
ย้ำอีกทีนะที่พักเขาแจ้งเตือนความปลอดภัยเป็นปกติไม่ได้ผิดอะไรเลยเราอ่ะมันโรคจิตเองแหละทริปนี้ก็เลยกลายเป็นทริปพร้อมปะทะอย่างที่เล่าให้ฟังไปอ่ะ
ดีๆ อย่ารีบค่อยๆไป
ย้ำเรื่องที่สองความห้าวของเราอ่ะตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะเพราะนันอ่ะก็ยังเป็นมือใหม่ไม่เคยเดินป่าระยะไกลขนาดนี้มาก่อนไกลสุดก็แค่สี่กิโลกว่าที่เหอหวนซานไต้หวัน
โกโก้
การเดินขึ้นยอดเขา Chogatake เราต้องคอยสังเกตริบบิ้นสีแดงที่ผูกอยู่ตามต้นไม้เป็นหลักเลยนะ
นี่มีเชือกสีแดง นี่แปลว่ามาถูกทาง
ในวันที่อากาศดีๆอ่ะอาจจะไม่มีผลอะไร แต่ในวันที่ทัศนวิสัยไม่ดีแบบเนี้ยไอ้ริบบิ้นแดงเนี้ยสำคัญมาก เดี๋ยวทุกคนดูไปเรื่อยๆอ่ะก็จะเข้าใจเองนะ อ่ะตอนเนี้ยหนึ่งกิโลแรกมาแล้ว ดูจากคลิปที่เราตัดต่อออกมาแล้วอ่ะมันเหมือนแป๊บเดียว แต่เดินจริงๆอ่ะแม่งเอาเรื่องจัดๆเลยนะ ดูอาการของนันดิ เราพักเติมพลังกันด้วย Energy Gel เหมือนที่เราเคยกินตอนปีนฟูจิแหละ มันช่วยได้เยอะจริงๆนะ จากจุดเริ่มเดินที่โทคุซาวะไปจนถึง Mountain Hut ที่ยอดเขาอ่ะระยะทางมันประมาณ หก กิโลเมตร ถ้าให้เทียบระยะกับป่าไทยมันก็ประมาณภูสอยดาวแหละ แต่เลเวลความยากตอนนี้มันถูกบวกเพิ่มไปจากฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นอีกแล้วนะ
หัวฟีบหมดเลยอะ
ตอนนี้ก้มหน้าก้มตาเดินกันต่อไปเอาโลที่สองมาคลองให้ได้ก่อน
เจอหิมะแล้ว เย่ สู้
ในหลายๆ อี พี อ่ะเราชอบพูดว่าเราไม่ได้มาเดินแข่งกับใคร อย่าก้มหน้าก้มตาเดินกันแบบเอาเป็นเอาตายใช่ป่ะ แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นการแข่งแล้วนะ ศัตรูของเราก็ไม่ใช่ใครเลย มันคือเวลานี่แหละ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเวลาที่กำลังเดินไปข้างหน้า สถานการณ์ สภาพอากาศมันจะเป็นยังไง ต้องใส่เกียร์หมา แล้วเดินไปถึงฮัทให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ
เหนื่อย
แล้วพอยิ่งไต่ความสูงขึ้นมาอากาศยิ่งเย็นลงเรื่อยๆนะบวกกับฝนที่ชโลมตัวเราจนไม่มีพื้นที่แห้งแล้วอะทำให้เราไม่สามารถที่จะหยุดพักนานๆได้เพราะเรารู้เลยว่ามันมีโอกาสที่เราจะเป็น hypothermia หรืออาการอุณหภูมิร่างกายต่ำเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเดินช้าหรือเดินเร็วเราต้องเดินไปเรื่อยๆนะเพื่อรักษาความร้อนในร่างกายเอาไว้อะ ถ้าเรามองการเดินตอนนี้เป็นด่านในเกมอะช่วงโลที่สองถึงโลที่สามตรงเนี้ยน่าจะเป็นด่านน้ำแหละนะ ระหว่างทางที่ผ่านมาบางช่วงกล้องมันอาจจะถ่ายไม่เห็นเม็ดฝนแต่จริงๆอ่ะฝนมันไม่เคยหยุดตกเลยนะ ทางเดินมันเลยกลายเป็นทางน้ำในระดับอุทกภัยแบบนี้แหละ ไม่ใช่แบบนี้นะ แบบนี้ตั้งหาก
มาเที่ยวน้ำตกเหรอจ๊ะ
คนที่ดูอยู่อ่ะอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นการเดินทางที่สิ้นคิดนะ แต่เราอ่ะรู้สึกว่าถ้ารักจะเป็นคนของภูเขาจริงๆอ่ะยังไงเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็ต้องเจอเขาสักวัน เพราะงั้นนะเจอแม่งสักวันนี้แหละ คิดซะว่ามาอัพเวลแล้วกัน
โลที่สามยังไม่มา แต่น่าจะใกล้ละ ใกล้จะตายห่าละ สู้ไหมนั้นนี่
ไม่ไหวนะ
เดินลงไหมล่ะ เดินลงไปไม่มีที่พัก เดินขึ้นไปมีที่พักกับกับข้าวเอาอันไหน
แล้วตอนนี้เท่าที่สังเกตอ่ะเราน่าจะไต่ระดับความสูงกันมาได้พอสมควรแล้วแหละ เพราะเราอ่ะเริ่มเจอกองหิมะที่เยอะขึ้นแล้ว
ทั้งน้ำตกทั้งหิมะ ละลาย ไม่สวย นี่มาเป็นอะไรที่นี่
ดูดิมีคนเพ้อละ เอาน่ะก็เป็นสัญญาณที่ดีแหละเราว่ามันน่าจะใกล้ครึ่งทางแล้ว
ป่ามันเริ่มไม่ทึบเหมือนเดิมแล้ว มันเริ่มเปิดละ ไม่น่านาน ไปลุยน้ำตกต่อ
แล้วในที่สุด
ทำแล้ว
ไหวเนาะไม่ต้องพักเนาะ ไปต่อเลย ลื่นจัด
พอเกมนี้เข้าโลที่สามอ่ะเรากำลังเข้าสู่ด่านหิมะแล้วนะ เราต้องเอา crampon หรือหนามติดรองเท้าออกมาใช้แล้ว
หนาว
รีบเดิน ร่างกายมันจะได้อุ่น
เมื่อกี้เหมือนเราจะหยุดเดินนานกันเกินไปอ่ะร่างกายเราเริ่มเย็นทำให้ตอนนี้มันหนาวมาก เราต้องรีบเดินให้ร่างกายมันกลับมา warm อีกรอบแล้วนะไม่งั้นน่ะแย่แน่ ครึ่งทางแรกอ่ะเราเห็นทางเดินชัดเจนไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้หิมะมันทับทางเดินหมดเลยนะ นี่แหละที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าริบบิ้นสีแดงมันสำคัญมากไม่งั้นน่ะสถานการณ์เลวร้ายที่สุดที่เราจะเจอคือหลงป่าเลยนะ
เล่นปลาหิมะไหม เล่นปลาหิมะไหม <laughs>
แล้วสภาพหิมะที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ก็บัดซบมากนะคือมันทับกันสูงมากแล้วก็กำลังละลาย ทำให้เลเวลความยากของเราอ่ะถูกอัพขึ้นไปอีก
หนูเอา trekking pole อะจิ้มนำว่ามันสุดหรือเปล่า อืมแล้วค่อยเดิน
เวลาเรามาเดินป่าคำถามที่เราถูกถามบ่อยๆเลยอ่ะคือเส้นทางมันเป็นยังไงบ้างมือใหม่เดินได้ไหมแต่รูทเนี้ยเราไม่กล้าตอบจริงๆนะเพราะเราคิดว่ามันโหดเอาเรื่องอยู่สำหรับมือใหม่คงยากอ่ะแต่ในทางตรงกันข้ามอ่ะนั้นเนี่ยมือใหม่แท้ๆเลยนะ
โอ้น่ากลัว
ประสบการณ์ก็น้อย
เดินนำอยู่กลัวอะไรหรอก
กลัวมันยุบอ่ะ
แถมไม่ได้ออกกำลังกายหาเหวอะไรมาด้วย เราก็ตกใจเหมือนกันแหละที่เดินมาถึงนี่แล้วอะ เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับมือเก่ามือใหม่อะไรหรอกมันคือใจล้วนๆเลยเราคิดว่าการเดินป่าบางทีมันไม่ใช่แค่เอาแรงกายลงไปสู้นะบางสถานการณ์แบบนี้มันต้องขับเคลื่อนด้วยใจหน้าที่เราอะแค่บันทึกความจริงมาให้ดูทุกคนก็ประเมินตัวเองแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองละกัน
คิดถึงข้าวไว้นั้นนี่ข้าว ข้าวอยู่ข้างหน้า
ทางนี้เหรอวะ
ใช่สิ
ตอนนี้เราขอแค่สองอย่างหนึ่งอย่าเจ็บ สองอย่าหลงไม่งั้นบรรลัยกว่านี้แน่ ฝนที่ตกหนักขึ้นราวกับว่ากำลังถูกอัปเกรดเป็นพายุ ทำให้ทัศนวิสัยตอนนี้มันแย่มาก
ตรงเนี้ย ถ้ามันมืดนี่ยากมากเลยนะ มองไม่เห็นริบบิ้นเลยอะ นันมองริบบิ้นแดงด้วยเด้อ มีความรู้สึกว่ามันเป็นทางลาดแล้วนะ ไหน อะไร
เลขสี่หายแล้ว
สี่กิโลเหลืออีกสองโลถึง แต่น่าจะเป็นสองโลไม่ยากมากแล้ว ทางลาดละ ไป
ให้กำลังใจกันได้ดีมาก
go
ธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละทั้งสวยงามทั้งอันตราย
หิมะแม่งทับสูงมาก
ซึ่งบางครั้งอ่ะเราเลือกไม่ได้นะเราทำได้แค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วเราก็เคารพในสิ่งที่เขาจัดสรรมาให้เราเสมอ เพราะทุกๆก้าวทุกๆสถานการณ์มันจะกลายเป็นครูที่คอยสั่งสอนคนเดินป่าอย่างพวกเรา
แม่งไม่จบ ไม่หมด
แล้วมันก็มีเรื่องหนึ่งที่เราเข้าใจผิดมาตลอด เส้นทางที่เราเดินมาที่ทุกคนดูมาตลอดสิบกว่านาทีเนี้ย จริงๆมันไม่ใช่เขา Chogatake นะ
เดินมาตั้งแต่ นี่มันสองร้อยเมตรได้เหรอวะ
ยอดที่เรามาถึงเนี่ยมันคือยอดเขานากาคาเบะยามะ
เห็นทางลงอย่างนี้แล้วใจคอไม่ดีเลย
ซึ่งเราต้องเดินลงเขาลูกนี้จากทางที่เห็นนี่แหละ
แม่งลงสุดขึ้นสุดแน่นอน
แล้วก็เดินขึ้นเขา Chogatake อีกรอบหนึ่งนะ ช็อกปะ ตอนเจอกับตัวเราก็โคตรช็อกเลย หลังจากนี้เราคงไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายแล้วแหละ เราต้องรีบใส่ให้หมดปลอก กับไอ้เส้นทางที่เหนือความคาดหมายเนี่ย
เนี่ย ริบบิ้นแดงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วมันก็มีอีกหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะ ทั้งหลงทาง ทั้งล้ม ล้มในที่เนี้ยหมายถึงล้มแบบกลิ้งตกเขาอะนะ
เมื่อกี้ลื่นอะ รู้ไหม
ไม้งอ
เอาจริงๆก็เกือบหลับ แต่ก็กลับมาได้เพราะหิมะมันช่วยซับแรงกระแทกไว้อะแหละ เรารู้ตัวเลยว่าแรงเราอะกำลังจะหมด เพราะเอาเข้าจริงๆอะถ้านับรวมจากที่เดินมาจาก Kamikochi นี่ก็เข้ากิโลที่ สิบสาม สิบสี่ เข้าไปแล้ว ไหนจะฝน ไหนจะน้ำ ไหนจะหิมะ นั่นแหละ เราถึงบอกไง บางสถานการณ์อะมันต้องเอาใจลงไปสู้ ณ จุดที่เราอยู่ตรงนี้เราไม่เหลือทางให้ถอย เราไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้แพ้ ต้องไปให้ถึงเท่านั้น
อยากกินเบียร์โว้ย
อีกกี่กิโลนะอยากรู้จัง
การเดินทางครั้งนี้ทุกๆการตัดสินใจของเราอ่ะมันส่งผลถึงกันเหมือน butterfly effect ถ้าเราช้ากว่านี้อีกสักครึ่งชั่วโมง ไม่ดิ เอาแค่สิบนาทีอ่ะ ถ้าเมื่อเช้าเราตัดสินใจเริ่มเดินที่บึงไทโช ถ้าเราห้าวไปขึ้นเขาที่โยโคโอะ ถ้าเรามาถึงฮัทช้ากว่านี้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ
ฮัลโหล
แล้วถ้าถามว่าเราเสียใจไหมที่ตัดสินใจเดินขึ้นมา คำตอบคือไม่เลย ถ้าคิดว่าทำไม่ได้อะเราไม่มาตั้งแต่แรกละ ยังจำข้อความในอีเมลได้ปะ เดินเร็วหรือเปล่ามั่งแหละ ต้องเช็คอินภายในสี่โมงมั่งแหละ ต้องเดินสิบชั่วโมงมั่งแหละ ยากมากมั่งแหละ การมาถึงภายในสี่โมงเย็นของเราอ่ะ คงตอบคำถามเขาได้หมดแล้วเนาะ ก่อนอื่นใดเลยระหว่างที่ฮัทเตรียมอาหารน่ะเราต้องทำตัวเองให้กลับมาอุ่นก่อน
Almost die.
แล้วในฮัทเนี้ยนอกจากเราก็จะมีคู่รักจากสิงคโปร์อีกสองคนนะเขารอพายุสงบแล้วก็จะเดินไปโจเนนต่อ ทุกการเดินทางอ่ะมีรางวัลเสมอ ครั้งเนี้ยอาจจะเป็นแค่อาหารมื้อเล็กๆที่แม่งโคตรอร่อย กับเบียร์เย็นๆสัก สามสี่ กระป๋องให้พอหายเหนื่อยก็โอเคแล้ว
Room.
จริงๆที่ฮัทเนี่ยเขาใจดีมากเลยนะให้เรากินข้าวก่อนเช็คอินอีก คงรู้ละมั้งว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ
Inside toilet.
Toilet.
Just baggage.
โอเค
แล้วเขาก็จะแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมทั้งพาเราไปดูที่นอนนะ
This is my room.
This three, four,
Three four.
two,
โอเค
two.
หนึ่งวันอันยาวนานเนี้ยกำลังจะจบลงพร้อมกับร่างกายที่อ่อนล้าแต่ก็ยังกระหายเบียร์แหละนะ
Blanket two,
Two.
two.
ฮัทเขาก็จะมีของที่ระลึกอย่างเข็มกลัดหรือเสื้อผ้าขายด้วยนะ สาย souvenir อย่างเราอ่ะก็จัดเสื้อมาตัวหนึ่งให้ทายว่าลายไหน แล้วที่เนี่ยเขาใช้โซลาร์เซลล์นะไฟฟ้าทั้งหมดอาจจะถูกปิดในเวลาสองทุ่มครึ่งก็คือบังคับนอนเลยอะแหละ เออเดี๋ยวเที่ยงคืนเนี้ยก็วันเกิดเราแล้วน่าจะเป็นปีที่เราไม่ได้ต้องการอะไรมากแค่ได้มีอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเองแบบเนี้ยเราก็โอเคแล้วล่ะ เราตื่นกันตั้งแต่ตีสี่กว่า แล้วก็เตรียมตัวจะออกเดินทางกลับไปที่ Kamikochi ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเล่า plan ของเราวันนี้ให้ฟัง นี่ก็เป็นข้าวกล่องที่ฮัทเขาทำให้เราไปกินระหว่างทางเดินลงนะแต่ดูจากสภาพอากาศแล้วอ่ะเราคงไม่มีโอกาสได้เปิดกินอ่ะก็กินมันซะตั้งแต่ตอนนี้แหละ
กลับบ้านกัน
นี่น่าจะเป็นการบอกลายอดเขา Chogatake กันแบบจ่อยๆนะแต่ไม่เป็นไรไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ที่นี่ยังมีรูทพาโนรามากินซ่าอีกนะที่รอให้เรากลับมาพิชิตอ่ะ โอเคแผนวันนี้นะเราจองรถบัสกลับ Matsumoto ไว้ตอนบ่ายโมงยี่สิบเราต้องเดินกลับไปถึง Kamikochi ให้เร็วที่สุดนะไม่งั้นตกรถ ตอนเนี้ยก็จะหกโมงเช้าแล้ว เรามีเวลาแค่เจ็ดชั่วโมงอ่ะในการเดินกลับ จริงๆอ่ะเราตั้งใจสร้างเงื่อนไขเนี้ยขึ้นมา challenge ตัวเองสนุกๆเลยนะ
Got my drink in my hand, got my reposado, no chaser. We tryna finish the bottle. And we looking like models. Bag so deep, we be looking like towel. Left the baggage at home, cause we tryna turn up. No bad vibes if your energy off. Move up.
อุปสรรคต่างๆมันก็เหมือนตอนขาขึ้นนั่นแหละ ทั้งหลงทาง
อ่ะไอ้เหี้ย ด้ายแดงอยู่ตรงนี้แล้วให้กูไปไหน
อย่าเรียกว่าล้มเรียกว่าลื่น
ตกหลุม ลุยน้ำ
ขึ้นนี่เลย ใช่ เก่งมาก
แต่มันพอมีภูมิต้านทานแล้วมันก็สนุกกว่าเดิมอะนะ ใช้คำว่าสนุกได้ไหมวะ เออ สนุกแหละ
เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวดิน เดี๋ยวหิมะ
ทุกคนรู้ป่ะ ถึงบางวัน บางช่วงเวลา เราจะเจอกับอุปสรรคยากเย็นแค่ไหน ถ้าเราอดทนจนผ่านมันไปได้อะพรุ่งนี้มันก็กลายเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกสนานแล้ว
หัวปรากฏ
ชีวิตมันก็แค่นี้แหละ
หนึ่งกิโลขาแข็ง
ไป ร้อยเมตรสุดท้าย เราเริ่มเดินกี่โมงนะ ตีห้าห้าสิบ
แล้วก็หลงในหิมะอีกครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้กี่โมง
สิบโมงยี่สิบเจ็ด
สิบโมงครึ่ง ลงเขา ประมาณสี่ ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆ แล้วเดี๋ยวต้องเดินจากโทคุซาวะกับ Kamikochi อีกสองชั่วโมงกว่า แล้วขึ้นรถบัสกลับ Matsumoto Matsumoto ไปโตเกียว อันนี้เนื้อย่าง เย่
มันเหมือนจะจบแบบ happy ending นะ แต่ทริปเนี้ยไม่มีอะไรง่ายเลย เรารีบกดกันมาแบบเต็มข้อจากโทคุซาวะมาจนถึง Kamikochi เพื่อให้ทันรอบรถบัส
ถึงแล้ว
เที่ยง
เที่ยงหกนาที
จริงๆแผนไว้ว่าน่าจะถึง Kamikochi ตอนบ่ายโมงแต่ว่าทำเวลา
เขาเก่งเลย
ได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะ ลบชั่วโมงหนึ่งน่ะ
ฝนตกหนักด้วยตอนนี้
ตอนเรามาถึงอ่ะไม่ทันสังเกตจริงๆว่าที่ bus terminal เนี่ยมันไม่มีรถเลย คือรถบัสทุกคันทั้งวิ่งเข้าและวิ่งออกจาก Kamikochi ตอนนี้ถูกยกเลิกทั้งหมด เนื่องจากเหตุผลของความปลอดภัยจากฝนตกหนักสองวันติดต่อกัน
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องมารวมตัวกันอยู่ Information Center เพื่อลุ้นว่ารถบัสจะมารับทันไหม เขาบอกว่าอาจจะทันตอนห้าโมงห้าสิบ
Maybe yes or maybe no, right?
Maybe yes.
Maybe yes.
Mm. But uh,
At five o'clock.
maybe.
Maybe.
Mm.
แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเยอะเดี๋ยวก็มีคน
ใช่ เรายังมองโลกในแง่ดีสุดๆเลยนะ
อย่างน้อยๆก็เกือบสิบคนน่ะในเนี้ย
ก็จะให้ทำอะไรได้วะ ก็ได้แค่รอนี่แหละ
ข้าวปั้น ข้าวกล่องจากที่พักเมื่อเช้า ช่วยชีวิต ทำไมสั่นอย่างนั้นน่ะ
แต่ทุกคนเชื่อป่ะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ มันมีเหตุผลของมันเสมอเลยนะ วิว Japan Alps ที่เราควรจะได้เห็นตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ มันปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเรา เหมือนกับเค้กวันเกิดที่มีคนถือเข้ามาตอนที่มีใครสักคนดับไฟ เราอะนั่งรอรถบัสอยู่นาน จนไม่ทันสังเกตว่าฝนมันหยุดไปตั้งแต่ตอนไหน รู้ตัวอีกทีเราก็เห็น ซี ซี ที วี ใน Information Center ว่าฟ้ามันกำลังจะเปิด
จะไปไหน
ไปสะพานกำปั่ง ในกล้องวงจรปิดมันขึ้นว่าฟ้าเปิด
ถ่ายรูปสวยๆมาให้ดูด้วย
นั่นนะไปกับเราไม่ไหวแล้วนะ ขาระเบิดไปเรียบร้อย เนี่ยจะเป็นโชคดีที่ รถบัส delay ก็ได้นะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามสี่สิบ รถบัสจะมารับเราประมาณห้าโมงสิบห้ารีบไปรีบกลับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่าทำไมการเดินทางของ Away from Home อ่ะมันเป็นปริศนาธรรมเสมอเลย ก่อนที่เราจะได้อะไรมา เหมือนจะต้องมีบททดสอบอะไรสักอย่างก่อนเสมอ เราอะโดนธรรมชาติสั่งสอนครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งความอดทน สติ ความใจเย็น การประเมินสถานการณ์ ความรอบคอบ การตัดสินใจ แล้วครั้งนี้มันก็เป็นครั้งหนึ่งนะ ที่เขาแสดงให้เราเห็นว่าฟ้าหลังฝนนั้นมันสวยจริงๆ เหมือนเป็นรางวัลที่เราสู้มาตลอดทาง
Better than the one before. Honestly, you were so unexpected. Even on the darker days.
วิว Japan Alps ที่เหมือนกับของขวัญวันเกิดเราเนี้ยเราขอมอบให้ทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะ เราอะตั้งใจไม่ใส่ช่วงเวลาที่เหมือนกับเวทมนต์เนี้ยไว้ในไฮไลท์ใดๆทั้งสิ้น เพราะเราอยากให้ทุกคนน่ะรู้สึกถึงความพิเศษของมันจริงๆ เหมือนที่เรารู้สึก Kamikochi แปลว่าสถานที่ที่เทพยังต้องเสด็จลงมาดูด้วยตาตัวเอง แต่สำหรับเราอ่ะเหมือนจะเป็นที่ที่ขึ้นไปบวกกับเทพมายกหนึ่งซะมากกว่าละมั้ง มันเลยทำให้ครั้งเนี้ยเป็นการเดินทางสุดพิเศษครั้งหนึ่งของเราเลยนะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นน่ะคือคนที่เดินมาด้วยกันตลอดทางกับเรานี่แหละ เราเซอร์ไพรส์จริงๆนะที่นันน่ะเดินระยะทาง สามสิบ กว่ากิโลเมตรได้ภายใน สอง วัน เผลอๆอาจจะเก่งกว่าเราซะอีกนะ แล้วครั้งหนึ่งอ่ะได้ออกมาตกระกำลำบากด้วยกันทีอ่ะก็เป็นความทรงจำที่ไม่เลวเลยใช่ป่ะ เราก็เสียดายนะที่นันน่ะไม่ได้เดินมาเห็นวิวนี้ด้วยกัน แต่ก็มารู้ทีหลังอ่ะว่าดูอยู่ตลอดแหละ แต่จากกล้องวงจรปิดนะ
โอเค อันนี้เป็น route กับ Kamikochi Bus Terminal ที่เราไม่ได้เดินกันนะ เป็น route ริมแม่น้ำอาซุสะเราเดินกลับไปหานัน ด้วย route นี้
ทริปหนึ่งวันพันเหตุการณ์เนี้ยเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ แต่เหลือ mission ท้ายสุด กลับโตเกียว แม่ง delay แล้ว delay อีก ให้เราลุ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายอ่ะรถบัสก็มารับเราตอนเวลา ห้าโมงห้าสิบห้านะ
ไปขึ้นไป ได้กลับกันสักที
เราเช็ครอบรถไฟชูโอ Limited Express กับโตเกียวแล้วอ่ะรอบสุดท้ายคือสองทุ่มสิบนาทีนะ แต่จาก Kamikochi เราต้องลงรถบัสที่ชินชิมาชิมะ รอรถไฟรอบทุ่มยี่สิบห้าไป Matsumoto เราสองคนน่ะใช้แรงขาที่เหลืออยู่น้อยนิด วิ่งเพื่อพิชิตรถไฟกลับโตเกียวให้ได้
กลับโตเกียวทันหวุดหวิด ตอนนี้กี่โมง
สองทุ่ม
สองทุ่มสามนาที
เฮีย
หวุดหวิดเจ็ดนาทีรถ
ตอนแรกเดินไม่ไหวนะ แต่พอใกล้ถึงเวลากูยกกระเป๋า ยี่สิบแปด นิ้วลงบันไดเฮีย
เห็นปะพอทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วอ่ะก็จะเหลือไว้แค่เรื่องเล่าสนุกสนานแหละ แล้วก็ไม่น่าเชื่อจริงๆตั้งแต่ต้นจนจบถึงจะดูทุลักทุเลตลอดทริปแต่พวกเราอ่ะ on time กันตลอดเลยนะ แล้วก็ตามสัญญาเราต้องจบทริปด้วยการพานันนี่คนเก่งอ่ะไปกินเนื้อย่าง การเดินทางครั้งนี้ถึงบทสุดท้ายจริงๆแล้วนะ เชื่อดิจากวันนี้ไปอ่ะไม่ว่าวันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนการออกจากบ้านมาครั้งนี้จะยังถูกจดจำอยู่ภายในใจของพวกเราสองคนไปตลอดเลยแหละ